มองตาแล้ว
เรียกว่าเป็นคู่หยุดโลกนะครับ จ้า ฟันกันไม่
จะได้ แต่เขลางนครลำปางเขาบอกว่า ปีนี้ปีที่สามอยากจะได้ถ้วยพระราชทานเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเอง
ไม่แน่ละมันไม่แน่มันไม่แน่จะทำได้
เออมันไม่ เขาบอก เขาบอกว่าคนเป็นโลกสามโลกเนี่ย
ครับและในประเภท สี่สิบซึ่งก็สู้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ เอาชนะ เขลางนครมาได้นะครับ เราไม่ได้มีแต่ถ้วยพระราชทานอย่างเดียวนะครับเราจะมีเงินรางวัลให้กับเรือ
ใช่ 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 ใช่